คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยบนตลอดชีพสูตรที่2นะครับเรามาดูในส่วนดับหน่วยบนตลอดชีพกันบ้างนะครับ สูตรที่2นะ เรามาดูนะครับเป็นสูตรนี้แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามันคำนวณยังไงนะสูตรแต่ละสูตรคำนวณให้เห็นอยู่แล้ว แต่ว่าสถิติคุณมาดูที่เราว่า ในสูตรนั้นน่านำมาไปใช้ไหมนะครับเรามาดูร่วมกันนะครับ สถิติตั้งแต่ปี 62 นะครับ ที่ออก 074824256 ครับ เรามาดูด้วยกันทุกงวดนะ เราจะในส่วนหน่วย 10ร้อยหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 ครับ8บวก9เป็น 17 17บวก9เป็น 26 26เรียกเป็นลง26นะ 26นำค่าหลังมาบวกต่อครับ26บวก9คงที่ครับเป็น 35ใส่5 5นั้นไม่พบในหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ1 เมษายน1 มีนาคม 62คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 เมษายน6 16 มีนาคม 62คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ1 เมษายน 62 1 เมษายน 62คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 เมษายน 62คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 พฤษภาคม 62คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 พฤษภาคม 62คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 มิถุนายน 62คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 มิถุนายน 62คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ1 กรกฎาคม 62คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ15 กรกฎาคม 62คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ1 สิงหาคม 62คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ16 สิงหาคม 63 16 สิงหาคม 62คำนวณเลขดับเป็นเลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ1 กันยายน 63 62คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 เลข 4นะครับ เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 ตุลาคม 63 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 พบในหลักหน่วยบนครับ หลุดเป็นครั้งที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 ธันวาคม 63 ครับ 16 ธันวาคม 62 62 นี่นะ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 17 มกราคม 63 ครับ 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 0 ได้ 9 ได้ไปรวมเป็น 9 นะ 9 บวก 9 คงที่เป็น 18 ได้ดับเลข 8 ครับ 8 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 กุมภาพันธ์ปี 63 63 ขึ้นปี 63 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 มีนาคม 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 1 เลข 1 ครับ เรามาดูนะ 1 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 มิถุนายน 63 ครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 เลข 9 นะเรามาดูครับ เลข 9 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนรางวัลที่ 1 ครับของ 17 มกราคม 64 นะครับ ยังเดินโอเคอยู่เดินดีอยู่นะ 3 17 มกราคม 64 ครับ3บวก3บวก3เป็น 9 9บวก9เป็น 18ได้ดับเลข 8 ครับ 8 นั้น ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับเลข 9 ครับ เลข 9 นะ เรามาดูครับ 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 พบในหลักหน่วยบนครับหลุดเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 ครับ เลข 8 นะ เรามาดูครับ 8 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบน 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 1 1 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 สิงหาคม 64 นะครับคำนวณเลขดับได้เลข 3 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 กันยายน 64 ครับ 4 บวก 8 บวกด้วย 3 เป็น 15 15 บวก 9 คงที่ครับ 15 บวก 9 เป็น 20 24 ใส่ 4 ครับ 4 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 16 กันยายน 64 ครับ 9 บวกด้วย 9 บวกด้วย 8 นะครับ เป็น 26 นะครับ 26 บวก 9 คงที่ครับ 26 26 บวก 9 เป็น 33 20 เป็น 35 ใส่ 5 5 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ 1 บวก 5 เป็น 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 9 คงที่ครับ 9 บวก 9 เป็น 18 ใช่ไหมใส่ 8 ครับ 8 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ ต่อมา 16 ตุลาคม 64 ครับ 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 9 เป็น 10 5 บวก 9 เป็น 14 14 นะครับ 14 บวก 9 คงที่เป็น 23 ใส่ 3 ครับ 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยบนครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ 0 บวก 8 บวก 2 เป็น 10 10 ได้ 0 ใช่ไหม 10 10 ก็คือ 0 0บวก9ได้9นะครับเลขดับด้วย9นะ เรามาดูครับ16 พฤศจิกายน64ครับ0 3 2 7 6 1 2ตัวล่าง5 7นะครับ5 7เลข9ครับไม่พบในหลักหน่วยบนเห็นไหมครับ ไม่พบในหลักหน่วยรางวัลที่1นะ ต่อมาเราก็มาดู16พฤศจิกายน64ครับ0 3 2 7 6 1 2ตัวล่าง5 7ครับ ในใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกด้วย นะครับแล้วก็บวกด้วยนี่ครับจากนี้อีกตำแหน่งนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักร้อย นะครับ โอเคครับ บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับถ้าเราใส่ตำแหน่งผิด ผลการคำนวณผิดนะครับผล ใส่ตัวเลขพวกนี้ผิดก็ผิดเหมือนกันนะครับเรามาดูกันนะครับ7บวก8 7บวก8เป็น15 15บวก4เป็น19ได้เท่ากันไหมครับ ลองทวนซิ7 7บวก8เป็น15 15บวก4ครับ15 16 17 18 19 19ได้ไปรวม19นะ19 19บวก9คงที่ครับ19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28เราใส่เลข8ครับ สักครู่นะครับใส่เลข8โอเค ได้ดับเลข8นะครับ เราก็นำมาดูกันต่อนะครับในงวดของ1ธันวาคมครับออก0 7 7 2 5 8 2ตัวล่างออก82นะครับ เลข8พบในหลักหน่วยบนนะครับเลยสะดุดไปนะครับ เป็นงวดที่3นะครับเพิ่งหลุดเป็นงวดที่3เป็นหลุดเป็นครั้งที่3นะครับเท่านั้น นะครับ หลุดเป็นครั้งที่3นะ เรามาดูกันต่อนะครับ1ธันวาคมครับ1ธันวาคม 0 7 7 2 5 8 2 9 8 2 2บวกด้วย0เป็น2 2บวก7เป็น9ได้ผลรวมเป็น9 9 9บวก9เป็น10 9บวก9เป็น18ใส่8ได้ดับตัวเดิมครับก็คือเลข8นะคือเลข8ตามมาดูนะครับ16ธันวาคม64 16ธันวาคมนะครับหน้าจอไม่ชัด 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 เลข 8 ไม่พบในหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ ไม่พบในหลักหน่วยบน ต่อมา 16 ธันวาคม 64 639 235 2ตัวล่าง 83 หน่วย 10 ร้อย หลักร้อย คือเลข 2 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 6 เป็น 15 ได้ผลรวม 15 นะอ่ะทดไปก่อน 15 15 15 บวกด้วย 9 คงที่ครับ 15 บวก 9 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ใส่ 4 ครับ พยายามไปให้ช้าที่สุดนะเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โอเค ได้ดับเลข 4 ครับ ในหลัก 16 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับหน่วยบนได้เลข 4 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 4 30 ธันวาคม 64 ออก 8 1 9 0 6 8 2 ตัวล่างออก 36 ครับ เลข 4 ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ ต่อมาครับเรามาดู 30 ธันวาคม 64 ครับ เรามาดู 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 9 เป็น 10 10 บวกด้วย 9 คงที่เป็น 19 นะครับ 10 บวกด้วย 9 คงที่เป็น 19 ได้ดับเลข 9 ครับ ได้ดับเลข 9 นะครับ 17 มกราคม 65 ครับ ที่ออก 880 159 2 ตัวล่าง 92 ครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ บวกด้วย หน่วยหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ 2 ครับ 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 18 เรานำค่าทายมาตอบครับ คือเลข 8 ครับ ได้ดับเลข 8 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 9 4 4 3 0 8 2 ตัวล่างออก 30 นะครับ เลข 8 พบในหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับได้หลุดเป็นงวดที่ 5 แต่ว่าทั้งนี้นั้นเราเดินต่อเพื่อดูสถิติประกอบกันนะครับ อันนี้ตั้งแต่ปี 62 นะ อย่าลืม มันเพิ่งหลุดเป็นครั้งที่ 5 ตั้งแต่ปี 62 เรามาดูครับ 1 กุมภาพันธ์ได้อะไร 1 กุมภาพันธ์ 9 4 4 3 0 8 2 ตัวล่าง 30 เราใช้ในส่วนของหลักร้อย 3 บวกด้วย 2 เป็น 5 5 บวก 5 บวก 0 ได้ 5 ได้ผลรวมเป็น 5 ครับ ใช่ไหม 3 โอเค 3 บวกด้วย 2 เป็น 5 5 บวกด้วย 0 เป็น 5 โอเค นะครับ ผมทวน 5 อ่ะ เราใส่ทดไว้ในใจเลข 5 นะ 5 บวก 9 ครับ 9 บวก 5 เป็น 14 ได้ดับเลข 4 ครับ
โอเคนะ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 061905 2ตัวล่าง 07 คำนวณในส่วนของดับ 10 บนได้เลข 8 8 เรามาดูครับ 1 มีนาคม 65 ครับ 061905 2ตัวล่างออก 07 เลข 8 ไม่พบในหลัก 10 บนนะครับ 16 มีนาคม 65 ครับ 061905 2ตัวล่าง 07 นะครับ 9 บวกด้วย 6 9 บวก 6 เป็น 15 15 บวก 8 เป็น 23 ได้ผลรวม 23 นะ 23 บวก 9 ล่ะ 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 ใส่ 2 ครับ ได้ดับเลข 2 นะครับ 2 ไม่พบในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ 16 มีนาคม 65 ครับ เรามาดูนะครับ ออก 867 2ตัวล่างออก 03 เลข 2 ไม่พบในหลักหน่วยบนนะ 16 มีนาคมครับ 8 บวก 8 บวก 9 เป็น 17 17 บวก 17 บวก 9 เป็น 26 26 บวก 9 26 27 28 29 30 31 32 34 35 35 ใส่ 5 ครับ 5 เรามาดูนะครับ 1 เมษายนครับ ออก 970618 2ตัวล่างออก 10 นะครับ เลข 5 ไม่พบในตำแหน่งของหลักหน่วยบนครับ เรามาดูกันต่อครับ 6 บวกด้วย 8 เป็น 14 14 บวก 3 เป็น 17 17 17 บวก 9 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 ได้ดับเลข 6 ครับ 16 เมษายน 65 ครับ ออก 395 919 2ตัวล่างออก 58 เลข 6 ไม่พบในหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูกันต่อ 9 บวกด้วย 9 เป็น 18 18 บวกด้วย 2 18 19 20 9 2 18 18 บวก 2 18 19 20 20 วงกลมมา 20 20 บวก 9 ครับ 20 20 บวก 9 เป็น 29 20 บวก 9 29 ใส่ 9 ครับ 2 พฤษภาคมครับ ออก 658 642 2ตัวละ 09 เลข 9 ไม่พบในหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดู 6 ดูกันต่อนะ 6 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 19 ครับ 19 บวก 9 19 บวก 9 เท่ากับ 28 นะครับ 28 นะ แล้วก็ใส่เลข 8 เอาค่าหลังมาตอบนะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับหน่วยบนตลอดชีพสูตรที่ 2 นะครับ กดติดตามเพื่อเตรียมตัวเลขนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ